นกเป็ดน้ำถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่รวมกันเป็นฝูงตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั่วโลกมี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชนิด พบในประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด ชนิด ในช่วงฤดูหนาวจะมีนกเป็ดน้ำย้ายถิ่นเข้ามาประเทศไทยเพื่อหาพื้นที่ที่มีแหล่งอาหารสมบูรณ์และเหมาะสมในการสร้างรังวางไข่ เนื่องจากในซีกโลกเหนือที่มีนกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิลดต่ำลง น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง พืชหยุดการเจริญเติบโต สภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสม และอาหารลดน้อยลง นกจึงจำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายลงมายังซีกโลกทางใต้ที่มีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ และฝูงนกอพยพก็จะอยู่อาศัยตลอดฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูร้อนจึงอพยพกลับไปยังถิ่นเดิมเพื่อสร้างรังวางไข่เลี้ยงลูกนกให้เติบโตแข็งแรง จากนั้นเมื่อถึงฤดูหนาวนกก็อพยพมาทางใต้อีก จะเกิดขึ้นเช่นนี้เป็นประจำ ยกเว้นนกเป็ดน้ำประจำถิ่นของไทยสี่ชนิดจะอาศัยหากินผสมพันธุ์วางไข่และเลี้ยงลูกอยู่ในเมืองไทยตลอดทั้งปี นกเป็ดน้ำฝูงนี้เป็นนกย้ายถิ่นจากที่อื่นเข้ามาอาศัยในบึงข้างหมู่บ้านรจนะการ์เด้นโฮม ท่าน้ำอุทัย พระนครศรีอยุธยา เมื่อประมาณกลางเดือนกันยายน และอาศัยอยู่เรื่อยมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้